สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะครับเขย่าแมตช์นะครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาวิเคราะห์บอลเต็งนะครับผมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับผมจัดหนักจัดเต็มไป ห้า คู่เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเขย่าแมตช์นี้คือเป็นการวิเคราะห์ที่แบบขำๆนะอย่าคิดมากนะ ไม่มีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่ามีส่วนส่งเสริมในเรื่องของการพนันนะครับผมการพนันเลิกได้เลิกนะครับ เลิกไม่ได้ก็กดตามลิงก์มาเลยฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีลิงก์นะ <laughs> มาแล้วครับผมคู่แรกนะครับผมลีกสเปนฮะลาลิก้านะครับผมเอสปันยอนเจอกับเซบีย่านะครับเขย่าแมตช์เลือกเอสปันยอนนะครับผมเจ้าบ้านน่าจะ น่าจะยันเซบีย่าอยู่นะครับผมราคาปปลบห้านะครับผม ราคานี้เอสปันยอนแน่นอนครับผม คู่ที่สองนะครับศึกพรีเมียร์ลีกนะครับตีสองนะฮะเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้เขย่าแมตช์เลือกเลสเตอร์นะครับเจ้าบ้านนะครับผมในราคาปปลบห้านะครับผมสามารถยันฟอเรสต์ได้แน่นอนครับผม คู่ต่อไปครับเซเรียอานะครับโตริโน่นะครับเจอกับโคโมนะครับผมคู่นี้เขย่าแมตช์ให้โคโมนะครับมาเยือนโตริโน่น่าจะ น่าจะมีชัยไปนะครับในราคาเสมอนะราคาเสมอนะครับผมเพราะว่าราคามันแปลกๆนะครับโตริโน่ผลงานดีกว่าตารางดีกว่านะแต่คิดว่าโคโมมาแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับบุนเดสลีกานะครับตีหนึ่งสามสิบนะครับฮอฟเฟนไฮม์ไมน์นะครับเจอกับโบรุสเซียมึนเซนกลัดบัคนะครับโอ้โหชื่อชื่อแม่งอ่านยากชีพหายฮะ คู่นี้นะครับขยับแมตช์เลือกไมน์นะครับผมเพราะว่าชื่ออ่านง่ายกว่าไม่ใช่นะครับเจ้าบ้านเจ้าบ้านมีชัยนะครับราคาปปอนะครับผม ในส่วนคู่สุดท้ายครับไทยลีกนะครับผมน้องหนองบัวลำพูนะครับเจอกับราช ราชบุรีมิตรผลนะครับคู่นี้ราชบุรีมิตรผลนะครับบุกมาน่าจะเก็บชัยไปได้อย่างไม่ยากนะครับราคา ครึ่งลูกนะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับ